Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ดำเนินชีวิตตามจังหวะของพระเจ้า สุภาษิตบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบเอ็ด มรดกที่ได้มาอย่างชิงสุกก่อนห่าม ที่สุดปลายก็ไม่เป็นมงคล โลกทุกวันนี้ต่างนำเสนอความสำเร็จ ความร่ำรวย ความสุขที่รวดเร็ว ทำให้คนรุ่นใหม่ไม่มีความอดทน รอคอยเวลาที่เหมาะสม เด็กวัยเรียนอยากมีแฟน ทั้งที่ยังเรียนและแบมือขอเงินพ่อแม่ เมื่อท้องแล้วไม่สามารถเลี้ยงดูลูกได้ เป็นภาระพ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย และจบลงด้วยการเลิกลา คนหนุ่มสาวเริ่มต้นทำงาน ก็อยากสำเร็จ ร่ำรวย จึงวิ่งสู่ธุรกิจที่ลวงโลก เพ้อฝัน แต่จบลงที่สูญเสียทรัพย์สินเงินทอง และติดคุก คนวัยเกษียณต้องการความมั่นคงทางการเงินในยามชรา เอาเงินที่เก็บหอมรอมริบไปลงทุนที่ได้ผลตอบแทนที่มากกว่าปกติ แต่ถูกตุ๋นเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตจนหมดสิ้น ชีวิตยามชราจึงดับลง คนทำคริสตจักรก็อยากจะประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง อำนาจ เติบโตเร็ว จึงแสวงหาหนทาง วิธีการที่ดึงดูดผู้คนจำนวนมาก แต่เมื่อฝูงชนถูกดึงดูดเข้ามา ด้วยวิธีการรูปแบบมากกว่าลักษณะของชีวิต ความเติบโตของผู้นำที่ต้องใช้เวลา ฝูงชนจะเรียกร้องกดดันผู้รับใช้ ให้สำแดงสิ่งที่ตื่นเต้น ตื่นตา เร้าใจใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ผู้นำที่ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของฝูงชนได้อีกต่อไป ก็จะจบลงด้วยความกดดัน ขัดแย้ง แตกแยก และสูญเสียความชอบธรรมของพระเจ้า วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตด้วยจังหวะของพระเจ้า ไม่ใช่ตามเวลาของเรา แล้วชีวิตเราจะเต็มไปด้วยพระคุณ สันติสุข และพระพร ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ